คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ Layer 1 War นะครับผมหรือว่าการแข่งขันหรือว่าการสู้กันอย่างหนักหน่วงมากๆใน Smart Contract หรือว่าตัวบล็อกเชนต่างๆในช่วงนี้เนาะว่าเฮ้ยตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่ แล้วก็มีเรื่องราวอะไรที่เราควรที่จะได้รู้ไหมหรือว่าตอนนี้ Layer 1 เนี่ยเขาไปในแนวทางที่ทางแบบไหนเราจะได้พอที่จะ get idea แล้วก็อาจที่จะเป็นโอกาสในการลงทุนอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้นะครับ โอเค ก่อนที่จะไปดูกันนะครับ ถ้าเป็นไปได้รบกวนช่วยผมหน่อยเนาะยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog หน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นที่เรื่องนี้ก่อนเลยนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ใครหลาย ๆ คนกำลังสนใจอยู่ในขณะนี้เนาะเป็นในเรื่องของ Layer 1 Game Continue นะครับผมก็อันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากElio Trade เนาะก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ค่อนข้างดัง แล้วก็ข้อมูลค่อนข้างดีนั่นเองนะครับก็เขาได้เอามาให้เราได้เห็นกันว่าตอนนี้เกมนะครับของ Layer 1 หรือว่า Smart Contract ต่างๆเนี่ยที่กำลังแข่งขันกันอยู่ Smart Contract เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนี่ยนะครับผม Harmony Fantom Polygon Cosmos Terra อะไรก็ว่ากันไปเนี่ย ก็คือตอนนี้กำลังแข่งขันกันอยู่นั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วเกมในการแข่งขันของเขาเนี่ย ทำอะไรกันบ้างนะครับผมในช่วงนี้สำหรับตัว Layer 1 เนาะซึ่งนะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะครับผมจะสังเกตว่าล่าสุดตอนนี้ ถ้าเราดูเนี่ยง่ายๆเลยว่าตอนนี้เกมเขากำลังทำอะไรกันก็คือเป็นในเรื่องของการดึง Developer ต่างๆ หรือว่า DApp ต่างๆเนี่ยให้มันเข้ามาอยู่ใน Smart Contract นั้นๆ หรือว่า Layer 1 นั้นๆ นั่นเองนะครับผมซึ่งล่าสุดก็จะมีในเรื่องของตัวเนี่ยนะครับผมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเหรียญของใครหลายๆคนเนาะที่ค่อนข้างชื่นชอบนะครับเนี่ยก็ล่าสุดเนาะเปิดในเรื่องของตัวกองทุนนะครับผมที่จะสามารถที่จะ support ได้กันสำหรับ Developer หรือว่า DApp ต่างๆนะครับที่จะเข้ามาใน NEAR นั่นเองนะครับผม NEAR เนี่ยก็คือต้องยอมรับว่า Smart Contract ต่างๆเนี่ยการที่จะให้มีคนใช้ได้เยอะ หรือว่าการที่จะให้มีการ adoption ที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า blockchain นั้น หรือว่า smart contract นั้น มีคนเข้ามาใช้งานเยอะมากน้อยแค่ไหน แล้วก็การที่จะมีคนใช้มาใช้งานเนี่ย มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่ามันมี DApp ต่างๆ มามากน้อยแค่ไหน และการที่จะมี DApp ต่างๆ มามากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันก็โอเคแหละ ตอนแรกเนี่ยมันอาจที่จะต้องใช้แรงเงินนิดนึงเนาะโอเคเฮ้ย developer ทีมนี้คุณเก่งใช่ไหมคุณมาทำในบล็อกเชนได้ไหมผมมีเงินทุนให้นะ อะไรประมาณนี้ก็สามารถจะเป็นอีกหนึ่งอย่างละกันที่จะดึง dev ต่างๆ เข้ามาได้นั่นเองนะซึ่งเนี่ยตอนนี้ก็ได้เปิดกว่า 800 ล้านเหรียญนั่นเองนะครับรวมถึงอีกหนึ่งเจ้าก็คือ Tron นั่นเองนะครับผมก็ได้ทำ เตรียมเงินนะครับผมสำหรับตัว จัสตินซันเนาะหรือว่าเป็น เจ้าของนั่นเองนะครับก็ออกมาบอกว่าเตรียมไว้นะครับผมประมาณ 1.1 billion เนาะหรือว่าประมาณสัก 30,000 ล้านบาทเนี่ยที่จะเอามา support โปรเจกต์ต่างๆใน Tron นั่นเองนะอันนี้ก็ ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับตัว Blockchain War หรือว่า Layer 1 ตอนนี้หรือว่า Layer 1 เกมที่กำลังสู้กันอยู่ พอสมควรเหมือนกันนะครับในช่วงนี้เนาะซึ่งถ้าเราเข้าไปดูนะข้อมูลล่าสุดนะครับผมอันนี้ผมพูดถึงกันไปในคลิปวิดีโอที่แล้วแล้วแหละแต่ก็อยากที่จะมาพูดถึงอีกสักนิดหนึ่งเผื่อเพื่อนๆหลายๆคนยังไม่รู้นะครับผมก็ Cosmos ก็เตรียมเนาะในเรื่องของตัว ที่จะดึงนะครับผมในเม็ดเงินต่างๆเนี่ยให้เข้ามาใช้ในตัวCosmos Ecosystem ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองเนาะรวมถึงนะครับ Binance นะครับก็ยังได้ใช้เงินกองทุนที่ก่อนหน้านี้เขาได้เปิดออกมาเนาะเป็นในเรื่องของกองทุน1 billion นะครับที่จะเอามา support ecosystem อะไรต่างๆเนี่ย ก็เอาไป support ให้กับทางโปรเจกต์ที่ชื่อว่า MCDEX นั่นเองนะครับอันนี้ก็ เผื่อที่จะให้เราได้เห็นภาพว่าเฮ้ยตอนนี้โอเคอะตอมก็มีด้วยถูกต้องไหมแล้วก็มีในเรื่องของตัว NEAR ก็มีนะครับผมแล้วก็ Solana ก็มี Chainlink ก็มีแล้วก็ Binance ก็มีเนาะล่าสุดก็อย่างที่บอกไปว่าไปเป็นเงินทุนนะครับผมให้กับทาง MCDEX นั่นนะสำหรับ MCDEX นี่คืออะไรก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับ Trade Future นั่นเองเนาะหรือว่า Derivative นั่นเองนะครับผมซึ่งก็คงคิดว่าน่าจะน่าสนใจแหละเพราะว่า DYDX เนี่ยก่อนหน้านี้ที่เขาทำในเรื่องเกี่ยวกับตัว Layer 2 ใช่ป่ะแล้วก็เป็นในเรื่องของการใช้งาน Trade Future นี่แหละก็จะรับความนิยมที่เพิ่มมากๆนะครับผมโดยเฉพาะตอนที่จีนเนี่ยได้ถูกแบนเนาะหรือว่าคนจีนเนี่ยไม่สามารถที่จะเทรดได้ใน CeFi หรือว่า Centralized Finance ได้แล้วเนี่ยก็ได้ออกมาข้างนอกนั่นเองทำให้ตอนนี้ volume ตอนนั้นนะหมายถึงตอนนั้นตอนประมาณสักช่วงเดือนกันยานะครับอันนี้ถือว่าเป็นข่าวเก่าแล้วเนาะช่วงเดือนกันยาเนี่ย DYDX volume แซง Coinbase ไปนั่นเองนะอันนี้ก็อยากได้พอเห็นภาพว่าตอนนี้ Binance ก็กำลังทำอะไรบางอย่างอยู่นั่นเองที่ ทำกับตัวเม็ดเงิน1 billion ของเขาอยู่นั่นเองเพื่อที่จะดึง DApp ต่างๆเข้ามาใน Ecosystem ของเขานั่นเองนะครับจะได้พอที่จะ get idea เนาะซึ่งกรณีแบบนี้นะครับผมเราจะสังเกตว่า Solana เนี่ยทำมาแบบนี้ค่อนข้างบ่อยซึ่งมันก็ทำให้ มีคนใช้งานค่อนข้างเยอะนะเพราะว่ามันมี DApp ต่างๆที่ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับผมซึ่งไม่ว่าจะเป็นถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเดือนเมษ ก็จะมี Solana Season นะไม่ว่าจะเป็นเม็ดเงินต่างๆนะครับอันนี้กว่า5ล้านเหรียญเนาะที่เป็น เงินในการลงทุนหรือว่าเงินในการ support นั่นเองต่อมานะครับผมเดือน July ก็มีเหมือนกัน5ล้านเหรียญนะครับต่อมานะครับเดือน October Solana ก็มีเหมือนกันสำหรับ Injection 5ล้านเหรียญเหมือนกันซึ่งเราจะเห็นว่าเฮ้ย Solana เขาทำมาอย่างต่อเนื่องเลยนะก็เราคิดว่าเราน่าที่จะได้เห็นกรณีแบบนี้ เพิ่มมากขึ้นนั่นเองในเรื่องของตัวSmart Contract หรือว่า Layer 1 ที่กำลังสู้กันอยู่อย่างหนักหน่วงในช่วงนี้นะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมี Fantom แต่ Fantom นี่หนักมากนะครับผมให้เม็ดเงินกว่า370ล้าน FTM เลยนะอันนี้ก็ ถือว่าก็ success แหละนะทำให้ Fantom เนี่ยเติบโตขึ้นมาได้อยู่เยอะอยู่พอสมควรนะครับก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของในแต่ละ chain เนาะเราจะสังเกตนะครับผมว่าสมมุติถ้าผมเข้าไปดูใน ที่กำลังดังอยู่ในช่วงนี้เนาะAVAX แล้วกันนะครับผมถ้าเราเข้าไปดูเนี่ยอันดับ 1 ก็เป็น Aave เนาะแล้วก็อันดับ 2 ที่มาแรงมากๆเนี่ยก็คือ Trader Joe นั่นเองนะครับผมซึ่ง Trader Joe เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งเจ้าหลักเลยแหละที่ดึงเม็ดเงินต่างๆมาให้กับทาง AVAX นั่นเองหรือว่าเป็นอีกหนึ่งต้นตอสำคัญที่ทำให้ราคา AVAX เติบโตขึ้นนะรวมถึง Aave ด้วยเช่นเดียวกันก็ถือว่า AVAX เนี่ยก็น่าที่จะมี partner ที่เจ๋งดีเหมือนกันที่สามารถที่จะเอา Aave เข้ามาได้นะอันนี้ก็เจ๋งนะครับผมรอติดตามกันดูต่อไปว่าสำหรับ AVAX จะเป็นยังไงนะ Curve ก็มาด้วยเช่นเดียวกันนะครับคือสมมติถ้าเราดูเนี่ยเราก็จะพอเห็นภาพแล้วว่าตอนนี้ Layer 1กำลังที่จะเกิดขึ้น แล้วก็อนาคตผมคิดว่า Layer 1เนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะเติบโตขึ้น อย่างมากนั่นเองใน bull run ที่กำลังจะถึงนี้ถ้ามันถึงนะผมคิดว่าตัว Smart Contract ต่างๆ น่าที่จะเติบโตได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมโดยเม็ดเงินต่างๆที่เขาได้ทุ่มกันไปที่จะดึงลูกค้าออกมาจาก Ethereum เนี่ยน่าที่จะ พอสู้ได้นั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ Sushi Swap กันบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นDecentralized Exchange เจ้าหนึ่งที่ผมมองว่าไปใช้งาน chain ต่างๆค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเนาะคือไม่ว่าจะมี chain อะไรที่เกิดใหม่เนี่ย Sushi Swap ก็จะไปหมดนะฮะเรียกได้ว่ามีครบทุก chain นะฮะผมคิดว่าแบบนั้นเนาะก็คงไม่ครบหรอกพูดเล่นนะฮะแต่ก็เยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันเนาะสำหรับซูชิผมคิดว่าซูชิน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจแล้วก็ราคาตอนนี้ค่อนข้างที่จะดี วันนี้ราคาตกอยู่พอสมควรนะแต่ก็ทั้งนี้นั้นไม่ใช่ financial advisor นะครับไม่ต้องเชื่ออะไรผมเนาะแต่ก็คิดว่าซูชิน่าจับตามองนะครับซึ่งล่าสุด ได้เปิดแล้วนะครับผมสำหรับตัว NFT Marketplace ยังไม่ได้เปิดกำลังที่จะเปิดในสัปดาห์หน้านะแต่ก็คิดว่าน่าจะเร็วมากๆแล้วแหละนะครับผมสำหรับตัวที่ชื่อว่าโซยุนั่นเองโชขออภัยโชยุนะครับผมก็เรียกได้ว่า ซูชิเนี่ยก็ถือว่าเป็นซูชิเชฟอย่างเต็มตัวเนาะก็มี ตัวโปรเจกต์หรือว่าทำอาหารเสิร์ฟมาอะไรให้กับผู้ใช้หรือว่าคนที่ใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยได้เลือกสรรกันอย่างได้เต็มที่นะครับก็ตอนนี้กำลังที่จะมี NFT Marketplace ออกมา แล้วก็ตอนนี้ Sushi Swap เนี่ยก็ไปเปิดอยู่ที่ Moonbeam Network หรือว่า Moonriver ด้วยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ ลองดูแล้วกันนะครับผมสำหรับ Sushi Swap ผมคิดว่าน่าจะมีหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆเนาะอันนี้ก็น่าจับตามองนะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าดูข้อมูลของทาง Delphi นะครับผมจะสังเกตว่าอันนี้ถ้าเราดูเนาะก็คือเป็น Smart Contract Layer 1 Continue to Run Hot in October นะครับหรือว่าเดือนนี้ถ้าเราดูถือว่ามีการเติบโต อย่างมีนัยสำคัญถ้าเราดูสักช่วงเดือนต้นๆต้นขอไปต้นเดือนของ October เนาะ จะนิ่งๆทรงๆใช่ไหมแต่ถ้าสักช่วงปลายๆเดือน ส่วนใหญ่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็น Polkadot Ethereum Solana Kusama Luna ADA Atom AVAX อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยค่อนข้างที่จะโงหัวอยู่พอสมควรในช่วงนี้เนาะแล้วก็หลายคนคาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นในปลายปีนี้หรือว่า bull run ที่กำลังจะถึงนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำการตลาดอัดฉีดเม็ดเงินนะครับผม อะตอมก็ไม่น้อยหน้านะฮะอัดฉีดเม็ดเงินต่างๆ ให้คนเข้าไปฟาร์มเนาะก็สามารถที่จะเข้าไป รับเงินหรือว่าทำฟาร์มเพื่อที่จะได้รับผลตอบแทนอะไรต่างๆ ได้นั่นเองรวมถึง Cosmos ก็ทำในเรื่องเกี่ยวกับตัว hackathon เอากับเขาด้วยนะครับผมก็เตรียมเงินรางวัลกว่า 30 ล้านบาทนั่นเองก็เนี่ยจะเห็นว่านะที่ผมเปิดให้ดูเนี่ย อะตอมหรือว่า Cosmos นะครับ Binance นะครับผม ก็มีเงิน incentive เนาะ FTX หรือว่า Fantom ก็มีเช่นเดียวกัน Solana เนี่ยมีหนักเลยมีตั้งนานแล้วนะฮะก็คิดว่าเฮ้ยตอนนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่น่าสนใจแล้วกัน ก็คิดว่าถ้าเป็นช่วง bull run หรือว่าช่วงกำลังที่จะคึกคักเนี่ย การที่เก็บในเรื่องของตัว Layer 1เนี่ย ก็อาจจะเป็นตัวเลขที่ไม่เลวมากนักเนาะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีหลายตัวก็แล้วแต่เพื่อนๆแหละว่าชอบตัวไหนกันนะครับผมคงไม่สามารถที่จะได้รู้อนาคตเนาะว่าตัวไหนมันจะบูมที่สุดนะแต่ผมคิดว่าหลายๆตัวที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเติบโตสูงแล้วกัน คิดว่าข้อมูลข่าวสารสำหรับวันนี้น่าที่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin กันบ้างนะครับ ก็คิดว่าใครหลายคนน่าจะ เครียดอยู่นิดนึงเหมือนกันนะสำหรับ Bitcoin ในช่วงนี้นะครับ แต่ก็ยังมีข่าวดีอยู่นะ ไม่ใช่ว่าราคาตกแล้วเราอาจจะรู้สึกว่ามันจะไม่มีข่าวดีอะไรหรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่า Bitcoin มันก็อยู่ของมันอยู่อย่างนั้นนะครับผมเราก็คิดว่าอนาคต น่าจะสดใส อันนี้สำหรับส่วนตัวผมนะในระยะยาวๆนะครับผมแต่ถ้าระยะสั้นๆ อันนี้ก็ความผันผวนมันมีอยู่แล้วแหละเนาะแต่ก็คิดว่าระยะยาวน่าที่จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ล่าสุดทาง chairman เนาะของตัว FDIC นะครับผมหรือว่า ทาง Federal Deposit Insurance Corporation นั่นเองเนาะก็ได้ออกมาบอกเองเลยนะครับผมว่าตอนนี้กำลังที่จะหาแนวทางที่จะให้แบงค์นะสามารถที่จะถือ Bitcoin ได้นั่นเอง อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ใหญ่มากๆ ก็คือแบงค์อะสามารถที่จะถือ Bitcoin ได้ โดยที่โอเคเอาโอเคเลยอาจที่จะถือเอาไว้ให้สำหรับลูกค้า หรือถือเอาไว้สำหรับในการปล่อยกู้ต่างๆ หรือว่าจะถือไว้ใน balance sheet อะไรต่างๆ ซึ่งมันมีข้อได้เปรียบต่างๆนานามากมายเลยที่จะสามารถให้แบงค์ได้ถือนะ เพราะว่าถ้าเราดูก่อนนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Tesla Square รวมถึง SpaceX ก็ทำการถือ Bitcoin ใน balance sheet นั่นเองผมคิดว่าเฮ้ยถ้าแบงค์จะเข้ามาถือก็คงไม่ได้เป็นเรื่องที่แปลกอะไร แต่ถ้าเริ่มมีเข้ามาถือเนี่ยผมคิดว่ามันน่าที่จะเกิด domino effect เนาะหรือว่าโอเคถ้าแบงค์ถือแบงค์ในอเมริกาถือปุ๊บ แล้วเราคิดว่าแบงค์อื่นจะถือไหมหรือว่าประเทศอื่นจะเอายังไง หรือว่าบริษัทอื่นๆที่ไม่ได้เป็นแบงก์ก็ได้หรือว่าเป็นบริษัทที่ โอเคอาจที่จะมีเงินอยู่พอสมควรอะไรแบบนี้อาจที่จะถือบิตคอย เอาไว้ hedge กับในเรื่องของเกี่ยวกับเงินเฟ้ออะไรต่างๆ ก็เป็นไปได้นะอันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง แต่ผมคิดว่าอันนี้ถือว่าเป็นข่าวที่ bullish มากๆสำหรับ Bitcoin แล้วก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีที่น่าจับตามองมากๆเลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็ ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วกันนะก็คิดว่าน่าจะฟินๆอยู่พอสมควรนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ข่าวของทาง FTX กันบ้างนะครับ ก็ ล่าสุดทำการตลาดอย่างต่อเนื่องนะสำหรับ Exchange นี้ผมคิดว่าหลายคนน่าจะชื่นชอบแซมแบงก์แมนฟรีดกันด้วยนะครับผมก็ล่าสุดทาง FTX ซื้อ ad นะครับผมซื้อ ad สำหรับ Super Bowl เนาะหรือว่าแมตช์ชิงชนะเลิศนั่นเองนะครับผมสำหรับฟุตบอลนะครับก็คิดว่าน่าจะใหญ่อยู่พอสมควรเหมือนกันนะสำหรับอันนี้นะครับเพราะว่าเขาบอกว่า คนที่ดู audience หรือว่าคนที่ดูทีวีในแมตช์เนี้ยประมาณสัก 92 ล้านคนนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าใหญ่มากๆเนาะซึ่งทางคุณแซมเนี่ยก็ออกมาบอกนะครับผมว่ามันไม่มีอะไรใหญ่ไปกว่านี้แล้วแหละในการที่จะให้คนหรือว่า คนทั่วไปหรือว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยหรือว่าเป็นที่เป็น mainstream ต่างๆเนี่ย สามารถที่จะรับรู้ message ต่างๆที่ FTX กำลังจะส่งไปให้นั่นเองนะหรือว่าประมาณว่าโปรโมท FTX ให้กับคนดูต่างๆกว่า 92 ล้านคนนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่เนาะค่า ad เนี่ยก็ราวๆสักเขาบอกว่าปีนี้อยู่ที่ 6.5 ล้านเหรียญนะหรือว่าราวๆสัก 180 ล้านนั่นเองนะครับผมซึ่งก็เป็น ad 30 วินะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นคิดว่า FTX โอเคแหละไปเป็น partner ไปเป็นสปอนเซอร์อะไรค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ Mercedes-Benz ก็ไปนะครับผมฟุตบอลก็ไป บาสก็ไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าไปแทบจะทุกกีฬาใหญ่ๆเลยนะบนโลกนะครับผมก็ น่าจับตามองสำหรับ FTX หรือว่าเหรียญ FTT นั่นเองเผื่อใครที่กำลังสนใจอยู่ก็คิดว่าน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆ FTX นั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับสามารถกดปุ่มจอยตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วก็สามารถจะสั่งซื้อกาแฟกับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog ได้เลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากที่สนับสนุน ช่องนี้กันโดยเสมอมาเนาะจะพยายามทำคอนเทนต์ที่ดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับโอเคก็ ต่อไปเดี๋ยวผมขอมาจับของรางวัลสำหรับผู้โชคดีในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้กันเลยนะครับสำหรับผู้โชคดีที่จะได้ของรางวัลกันไปนะครับผมก็คือคุณวิทวัฒน์นั่นเองนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะยังไงทักเข้ามาที่ LINE @CryptoDog แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่มาได้เลยนะเดี๋ยวจะทำการส่งเสื้อใจทองอิด ไปให้นะครับสำหรับคำถามประจำวันนี้นะครับอยากจะถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงกันบ้างสำหรับ Layer 1 Game นะครับผมหรือว่าเป็นการแข่งขันกันแล้วกันนะสำหรับ smart contract ต่างๆ หรือว่าตัวบล็อกเชนต่างๆ ที่กำลังสู้ฟัดสุดเหวี่ยงกันอยู่ในช่วงนี้นะว่าเพื่อนๆเฮ้ยชอบตัวไหนหรือว่าจับตาตัวไหนอยู่เป็นพิเศษนะฮะยังไงคอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาหน่อยนะครับหรือว่าถ้าใครมีเหตุผลก็สามารถจะพิมพ์เหตุผลคอมเมนต์กันได้นะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่กำลัง สนใจอยู่แล้วก็กำลังที่จะศึกษาเนี่ยจะได้ไอเดียแล้วก็ได้ประโยชน์สำหรับโปรเจกต์ต่างๆ เหล่านี้อยู่ด้วยนั่นเองครับโอเคก็ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ